หนึ่งนาทีกับกปถ
รถยนต์ที่ผ่านการดัดแปลงโหลดเตี้ยนั้นมีโอกาสส่งผลให้ระบบบังคับเลี้ยวผิดปกติ อีกทั้งยังส่งผลต่อทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ไม่ปลอดภัย เนื่องจากว่ามีระยะและขอบเขตในการมองเห็นเส้นทางที่จำกัด ขณะที่การปรับแต่งรถด้วยการยกสูง จะส่งผลต่อการทรงตัวขณะขับรถ โดยเฉพาะการเข้าโค้ง และหากต้องขับรถด้วยความเร็วสูง จะส่งผลให้ยางไม่ยึดเกาะถนน เท่ากับเป็นการเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดรถพลิกคว่ำหรือหลุดโค้งได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ล้อแม็กกับยาง หากไม่สมดุลกับรถ อาจเสี่ยงต่อยางระเบิดได้ เมื่อขับในสภาพถนนที่มีความขรุขระ และหากขอบกระทะล้อแม็กบางเกินไป อาจส่งผลให้ยางเสื่อมสภาพเร็วขึ้น ทำให้มีความเสี่ยงให้เกิดยางระเบิดได้เช่นกัน ลดเสี่ยงเลี่ยงภัย ร่วมสร้างวินัยรักษากฎจราจร
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม